สวัสดีครับคุณผู้ชมถึงเวลาเปิดกล่องวิเศษที่จะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมทุกท่านในโครงการกล่องวิเศษให้โลกให้โชคให้เด็กไทยครับ ซึ่งเราจะเริ่มเปิดกล่องวิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับเพื่อมอบโชคทองคำมูลค่า สองหมื่น บาททุกสัปดาห์สัปดาห์ละ สาม รางวัลและในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเราจะมอบโชคใหญ่รวมมูลค่าทั้งสิ้น สาม ล้านบาทครับ สำหรับผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใครกันบ้างไปรอลุ้นกันครับขอเรียนเชิญคุณกฤษดาโสภาผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Ampolfood มาเป็นผู้มอบโชคครับ
สวัสดีครับ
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 ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ คุณศักดิพงศ์ปุญญพันธ์กรุงเทพ คุณทิพรัตน์กระแสสัตว์กรุงเทพ คุณรสสุคนผิวบัวคำสุพรรณบุรี ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับโชคทองในวันนี้ด้วยนะครับร่วมส่งกล่องเปล่าขึ้นมามากๆเลยนะครับผมโชคทองอาจเป็นของคุณครับ
มาร่วมแบ่งปันและสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้กันนะครับ เพราะเพียงแค่ส่งกล่องเปล่า ยู เอช ที มาร่วมสนุกกับเราก็เท่ากับเป็นการช่วยลดการตัดต้นไม้นะครับ เพราะเราจะนำกล่อง ยู เอช ที ทั้งหมดไปแปรรูปรีไซเคิลเป็นโต๊ะเก้าอี้นักเรียน มอบให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ ช่วยลดปริมาณขยะ และพร้อมปกป้องโลกใบนี้ของเรากันครับ
มาร่วมเป็นผู้ให้และมีโอกาสเป็นผู้รับโชคทองคำกับโครงการกล่องวิเศษโดยการส่งกล่องเปล่ากะทิชาวเกาะ หรือผลิตภัณฑ์บรรจุกล่อง ยู เอช ที ของ Ampolfood มาร่วมรีไซเคิลได้ที่ตู้ปนสิบเก้า ปนผหน้าพระลาน กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สอง ครับสัปดาห์หน้าโชคทองจะเป็นของคุณผู้ชมท่านไหนอย่าลืมติดตามการเปิดกล่องวิเศษครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคให้ใครต่อใคร เปิดได้ใจ
Ampolfood